วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมีไอเดียการทำเค้กวันแม่แบบขึ้นโครง2ชั้นให้ดูเดี๋ยวจะอธิบายว่าเป็นยังไงนะคะปูมีทำมาไว้แล้วบางส่วนเนาะแต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเนาะว่าทำอะไรมาบ้างนะคะแล้วเราจะทำต่อเป็นอย่างไรนะคะก็เอาไว้เป็นไอเดียเนาะในการทำนะคะอารมณ์ประมาณว่า รำลึกถึงความหลังเล่าเรื่องแม่รำลึกถึงความหลังนะคะขอเล่าเรื่องตรงนี้ก่อนตัวเนี้ยคือเป็นเค้ก2ชั้นถูกไหมคะทุกคนวิธีการก็คือเราจะคุมเค้กก่อน คุมเค้กชั้น1ชั้น2ก่อนวิธีการคุมเค้กเนาะย้อนดูได้ในคลิป ก่อนหน้านี้มีวิธีการคุมเค้กสอนไปแล้วเนาะวันนี้เราไม่ได้มาคุมเค้กให้ดูเนาะแต่จะพาทำไอเดียพวกที่ทำมาให้เห็นตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะพาทำซ้ำอีกทีหนึ่ง พอคุมเสร็จปุ๊บการที่เราเอาเค้กขึ้น2ชั้นเนี่ยด้านล่างเราก็ต้องมีตัวดามเค้กด้วยเพื่อไม่ให้เค้กแบบ เขาโยกเยกไปมานะคะเวลาที่เราทำตัวดามก็คือว่าเราจะต้องมีแผ่นกระดาษแบบนี้เนาะรองชั้นล่างตรงนี้นะคะเพื่อที่จะทำเขาอะเป็นเก้าอี้ก็คือมีไม้ค้ำเนาะสี่ด้านเป็นเก้าอี้แล้วก็วางเค้กชั้นนี้ขึ้นไป นะคะแล้วก็ยึดแกนทะลุตรงนี้มาอีกอันหนึ่ง เนาะเพื่อที่จะไม่ให้เค้กอะเขาโคลงเคง นะคะอันนี้เป็นเทคนิคการขึ้นเค้ก2ชั้นเนาะเพียงกระดาษแผ่นเดียวกับไม้ที่ใช้เนี่ยจะเป็นไม้ตะเกียบเป็นชาไข่มุก เขาเรียกว่าอะไรหลอดชาไข่มุกก็ได้นะคะ ใช้ตัวไหนก็ได้เนาะในการทำนะคะส่วนตรงนี้ตรงบริเวณตรงนี้นี่ ลายปูจะเรียกเขาว่าลายกระหนก เห็นไหมลายกระหนกต่างๆแบบนี้ เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เราจะใช้แม่พิมพ์ซิลิโคนแบบนี้ในการทำนี่เห็นไหม แต่เราจะต้อง create ลายต่อว่าฉันจะเอาลายอะไรมาต่อกับลายอะไรเพื่อที่มันจะได้เป็นอารมณ์ประมาณกรอบรูปอย่างเงี้ยได้เนาะกด ใช้น้ำตาลฟอนดอนกดลงไป เขาจะมีแบบ จะงอยเข้า สองข้างแบบเนี้ยคือขวาซ้ายเนาะขวาซ้ายมาให้แล้วก็มีแบบเป็นตัวเล็กๆแบบนี้มาให้ก็จะมีสองด้านเหมือนกัน ขวาซ้ายให้เหมือนกันเราก็เอามาสองอันแล้วเราก็มาติดตามตำแหน่งพวกนี้มันเลื่อนออกได้เราเตรียมเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เห็นสีทองทองตรงเนี้ย ที่เห็นสีทองทองตรงเนี้ยมันเกิดมาจาก ทุกอย่างมันไม่ได้แบบสำเร็จรูปนะทุกคนมันไม่ได้แบบสำเร็จรูปมาแล้วเอามาแปะมันเราจะต้องมาอะแดปต่อเนาะ ตัวสีทองทองตัวนี้เนาะเราได้มาจากอันนี้ เราได้มาจากไอ้ตัวนี้นี่ เลือกสีที่มันเข้มๆหน่อยก็คือมันจะเป็นผงทอง เห็นไหมว่าปูถ้าเกิดใครดูไลฟ์ปูตลอดจะแบบรู้ว่าเอ้ย ไอ้พวกนี้มันใช้บ่อยเนาะแล้วมันก็ทำให้เค้กหรูหราได้แล้วตัวนี้ก็คือเป็นแอลกอฮอล์ที่เราจะใช้หยดลงไปเพื่อที่จะให้เขาทาแล้วให้มันแบบเป็นทองเงาๆแบบนี้ขึ้นมาได้เนาะกระปุกนี้ก็ปูแบ่งออกมาจากตัวนี้ ปูแบ่งออกมาจากตัวนี้ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแอลกอฮอล์เพียวแอลกอฮอล์ 95% เวลาทาค่ะมันจะทาแล้วแบบแห้งเร็วนะแล้วเราก็เอามาแต่งเค้กได้เลยนะคะเนาะกระปุกแบบนี้ปูแบ่งออกมาเนาะแบ่งไว้จะได้ใช้งานง่าย เนาะใครหาไม่ได้ทักเข้ามาได้นะคะแบบนี้เนาะหยดใส่ตัวนี้ ผงสีทองตัวนี้แล้วเราก็มาทาอย่างเงี้ยเอาไว้เก็บลายลวดสวดทรงต่างๆตรงบริเวณตรงนี้ เม็ดทองทองตรงเนี้ย อันนี้ก็ไม่ต้องเดาเพราะว่าเราก็จะใช้ตัวนี้เลยอันนี้ไม่ต้องเดาใช้ตัวนี้ในการทำกรอบต่างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงโบเดี๋ยวเราจะพาทำโบเนาะแล้วก็พาทำระบาย อันนี้ปูจะเรียกว่าระยะนะคะทุกคนระยะนะคะ พาทำระยะต่างๆแล้วก็ตัวแต่งของเราในวันนี้ มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แบบนึงนะนี่ ปูกดคำว่า Love Mom เอาไว้ พลิกหน้าพลิกหลังให้เขาแห้ง เพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาแต่งที่ฐานเนาะ LOVE ฟอนต์ตัวอักษรต่างๆเลือกใช้ได้เลยเนาะที่เลือกเอาใช้ฟอนต์นี้เพราะว่าคือ มันก็ดูฮารุฮาลานิดนึงเห็นไหมเห็นไหม นี่เหมือนกันตัวกดของเขาตัวเนี้ย จะเป็นตัวปั๊มกดบางๆก็คือเป็นวิธีการใช้คุกกี้คัตเตอร์ธรรมดาเนาะแต่เป็นของฟอนต์ตัวอักษรแล้วก็ปัดอันนี้จะถ้าเห็นชัดๆเนี่ยมันจะมีความเงาเงาหน่อยอันนี้คือการปัดผงสีทองไปด้วยนะคะเขาก็จะดูแบบเงาเงาภาพเก่าเล่าเรื่องเนาะ ก็เป็นอารมณ์แบบชุดงานแต่งงานของคุณแม่ก็ได้เนาะหรือถ้าใครแบบยังไม่ได้ถนัดปั้นทำเป็นภาพปริ้นของคุณแม่ก็ได้มาติดข้างบนแบบนี้มาเริ่มกันตรงที่การทำตัวตรงกลางก่อนละกันทำตัวตรงกลางก่อนแล้วเราค่อยมาทำระยะ จะรู้ได้ยังไงว่าเราจะทำอะไรก่อนให้ดูว่าอะไรที่มันอยู่ข้างในอะไรที่มันอยู่ข้างในเราทำก่อนแล้วค่อยแต่งออกมาขยับมาข้างนอกแต่งออกมาขยับมาข้างนอกเรื่อยๆแบบนี้นะคะเนาะอันดับแรกเรามาทำตัวนี้ก่อน ปูจะพาทำตัวตรงกลาง สีที่ปูใช้ตัวตรงกลางจะเป็นสีชมพูอ่อน สีชมพูอ่อนนะคะเนาะ ปึ๊บ เวลาทำงานน้ำตาลฟอนดอนต้องนวดก่อน ดูว่าตรงกลางมันอยู่ที่ตรงไหนเห็นไหมเราก็หาวงกลมไซส์ที่พอเหมาะค่ะเพื่อที่จะมากดตัววงกลมตรงนี้ ต่อไปก็คือเราจะทำจะงอยข้างบนก่อน ที่เตรียมเอาไว้นะคะ เราจะติดเขาเข้าไปทีละจุดทีละจุดโดยใช้น้ำเนี่ยทาด้านหลังตรงนี้ใช้น้ำทาเนาะ ก็จะได้อารมณ์แบบกรอบรูปแบบสวยงามตรงกลาง ติดหัวใจไปก็ได้ เรามาตรงนี้เดี๋ยวจะพาทำระยาแล้วนะคะ พับให้มันมีจังหวะแบบนี้ นี่แบบนี้ แล้วเราก็จะนำมาติดค่ะ ตัวโบมันจะมีกีบสองฝั่งเราก็ ตัดมาเลยตัดมาก่อนเลยสองฝั่ง แล้วก็มันจะต้องมีตัวพันตรงกลางอีกอันหนึ่ง ตัดมาทั้งหมด3เส้นแบบนี้3เส้นแบบนี้แล้วเราก็จะมาทำโบวิธีการก็คือเราจะจับเขาเข้ามาแบบนี้ แล้วเราก็จะพับ ขึ้นพับลงตรงนี้จับจีบนี่เราก็จะได้แบบนี้ออกมาแล้ววางไว้ก่อน อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันนะทำเหมือนกันทำมาแบบนี้แล้วเราก็จับจีบเขาขึ้นลงแบบนี้ แล้วก็วางปุ๊บถ้าหางมันยาวไปตัดออก เราต้องทาน้ำบางๆปุ๊บ กดนิดนึงกดตรงกลางนิดนึง กดนิดนึงเช่นนี้นะคะกดเช่นนี้แบบนี้เลย แบบนี้เลยเสร็จปุ๊บอีกเส้นหนึ่งที่เราจะพาดตรงกลางเนาะเราก็จับเขาก่อน จับให้เหมือนแบบเรากำลังมัดโบจับแบบนี้แล้วเราก็ไปคาด แล้วเราก็เอาขึ้นมา ถ้ามันเล็กมากไม่สามารถเอานิ้วแหย่ได้ก็จับเขาขึ้นมาทั้งอัน แบบนี้แล้วเราก็พับไปด้านหลัง เนาะ ใช้กรรไกรค่ะตัดออกด้านหลัง เราก็จะได้โบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนทำแบบนี้ทั้งหมด4โบ 4โบนะ จะง่ายหน่อยเพราะว่างานสัตว์มันไม่จำเป็นจะต้องแบบเป๊ะเวอร์ทุกองศาเหมือนคนเนาะอย่างคนอะมันจะต้องแบบ ค่อนข้างเป๊ะ topper ด้านบนแล้วนะคะวิธีการก็ไม่ยากเลยแค่ถอดหัวนาง <laughs> ถอดหัวออกกันตัวกระโปรงข้างในตัวนี้เป็น choc ball นะทุกคน กินได้กินได้ กินได้ปุ๊บ เสร็จแล้ว เราจะเอาเขาเข้าไปแบบนี้ เราจะเอาเขาเข้าไป ปุ๊บ แล้วเราก็จะเอาหัวเขามา ใส่ในร่องรอยเดิม ปึ๊บนี่ แบบนี้ค่ะ ตรงว่างๆข้างล่างเดี๋ยวเราจะมาวางตัว ข้อความต่างๆได้ โอเค ปึ๊บ นี่สวยงามฝากเอาไว้นะคะถ้าใครอยากทำงานเค้ก3มิติเนาะก็ลองศึกษาดูนะคะมีคลิปที่อยู่ในหน้าเพจเนาะเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวกันไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไอเดียการแต่งเค้กมาฝากกันอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ